ลูกชิ้นเป๊ะ ทีวี
Sorry, I'm sorry, I'm so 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 sorry. We just left the
พี่แอนอยู่ไหนอ่ะ
โจ๊กอยู่ไหนครับ
โจ๊ก
นอนดึกป่ะ
ครับ ต้องเอามาอุ่นหาจานที่มันว่างๆที่ยังไม่มีใครกิน
ได้
เป็นไรมากว่าเห็นกระเทียมแล้วขับ
graceja
ค่ะ
โจ๊กคนไหนสวัสดีครับ
เองหรือเปล่า
ยังไม่อุ่นนะฮะ
คือที่มาเพราะ
ไม่อุ่นแล้วก็ยังไม่กินเลยพี่
จู
จุก สั้นๆง่าย
ก็ไม่กินใส่น้ำปลาที่ไม่คลุกอ่ะ
เออไงดี
ห้องน้ำเปล่าที่แต่เช้า
ๆใส่
โตตึงโตตึงโตตึงโตลูกโตโตผ่าน
มือหน้าบวมอย่างเงี้ยฝนฝนมันตกเหรอพี่หรือว่ายังไง
รับประทานทุกบอกทุกใจ
สวยมากพี่เป็นที่ถ่ายรูปกันพี่
ใครเสร็จแล้วครับ
เขา
แต่พี่ปลุกเจมมาแต่พี่คิดว่า
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เต้รอดึงออกเลยดึงออกเลยเต้
อะไรนะ
หลับสบายป่ะเฟรม
โอ้ยหลอด
แลนมันไม่ตัวเล็กมาก จะไม่รู้สึกว่ามีใครนอนข้าง
เอ้ยเธอ
ข้างแบบ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตาแป๊บนึง
ใครมียาอมแก้เจ็บคอบ้างคะ
เดี๋ยวพ่อบอก
อยู่ไหนวะ
หนึ่งโอ้พี่เต้หนึ่งสอง
ไปนั่งอยู่นะ
นี่คือหน้าจริงนะ
โอเคค่ะ
จริงไม่เท่าไหร่ยังเพิ่งตื่นเลย
อืมหน้าจริงเพิ่งตื่น
ฮัลโหล ฮัลโหล
ตอนนี้ก็ยังร้องไม่ค่อยได้
ตอนวันหนูก็ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้
ร้องได้ตอนไหน
ร้องไม่ได้
ไม่ได้เลย
ร้องไม่ได้เลย
ไม่ได้
นั่งเลยลูกอันนี้ไม่ได้กินมากินเลย
ร้องไม่ได้เลย
ฉันฉันว่าฉันไปอุ่นมาอีกดีกว่าเนาะ
ดีนะไม่เล่นมาดีนะมา
โจ๊กให้
ตอนแรกก็จะไม่อุ่นแล้วเห็นน้องกิน
ผม
น้องพี่กินแล้วก็ยังไม่กินเลย
เอาน้ำ
ถ้ากินแล้วก็จะหมดแล้วยังไม่กินเลย
ทีม
มันด้วยกันเป็นใครอะใครมันเก่งจังอะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่เรามาถามนี่เลย
Good
Good morning
ทำไมอ่ะ
teacher
มึงเช็ดอุ่นแล้วจะ
มันไม่แตกนะพี่
แตกสองครั้งเลย
วีค่ะพี่เต้หนูว่าพี่เต้เอานี้ไปอุ่นเลยดีกว่าเพราะพี่เต้ไม่พอหรอกเออ
รถเลือดอ่ะ
นั่นไงข้างๆ
เหลือใครไม่ลงมา แล้วนี่ไม่แตกมันไปยังไง
อร่อยที่น่าเหรอ ที่น่าไหม ลิ้นนะครับ
โอ้ยหาน้ำไม่เจออีกแล้วอ่ะ
โอ๊ย
ต้นต้นมองไม่
เดอร์หนูอ่ะไม่รู้อ่ะไม่เห็นให้อะไรเลย คนอื่นเขาให้เต็มเลยอ่ะ
อ๋ออยู่นี่
พี่ฝากบอกไปเดอร์หนูด้วยนะ
นี่หนูเป็นตัวส่งสวยไปหนูสี่คนแล้วเนี่ย
thank you มาก
ตัวเองไม่ได้เลยสักคน
ไปก่อนกินยังไปก่อนอะไร
ไปสี่
หมูยาวเขามีให้ทุกคนเหรอเอาไปอุ่นเบอร์สอง
ดูยาข้าพเจ้าซะก่อน
พี่ต้นกินอะไรอ่ะ
ยา
กินด้วยได้ปะ
แค่เป็นภูมิแพ้เหรอ
วันนี้เขาจ่ายบ้านให้เองบอก
อ๋อจริงเหรอ thank you
ไม่ได้จากมาเดอร์เลย
เฮ้ยได้ของแล้วว่าครั้งแรก แพรวา
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมแพรวแพรวาใช่ปะ
ฝนตกเหรอ
อยากกิน อะไรไก่จิ้มแจ่วอะไรอ่ะ
คืนนี้ทีมมาใคร ทีมมาคู่ไหน ดีขึ้นยังทีม ดีขึ้นยัง
ผมเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยเลยวะ เป๊ะนะเป๊ะ
ตรงนี้ นี่คือเรื่องอะไรบ้าง
ใครอะครับ เต้ไอพี่พี่นี่มาพี่ตั้มมา ตั้ม ว่า กินอะไรจ๊ะกินแล้ว อันไหนที่ว่างอ่ะเอาไปกินได้เลยว่าไง
ค่ะ
เฮ้ยอยากรู้ว่าเราคิดโชว์อ่ะเปลี่ยนท่อนร้องได้ปะ
อะไรอ่ะ
ตอนเราเปลี่ยนท่อนร้องได้ปะเราเปลี่ยนท่อนได้ปะ
ไม่ได้เขาก็จัดเพลงมาให้ดูแล้วนี่
ลองแค่ที่ไฮไลท์ตรงนั้นเหรอ
ไม่มันมีในมือถืออ่ะเห็นยัง หวยจะขึ้นก่อนแล้วของพี่อ่ะ
แต่มันแค่แค่เรียงใช่ไหมมันไม่ได้แบบ
อ้าวเชิง
เราของพี่เข้ามาให้เราไง
ไม่มีคนกินชัวร์นะ
ไม่ดูเลย
พี่ต้นเอาไป
ก็กินแล้วเอา
เนี่ย
แวว
See you round and round town
แต่ไม่มี bridge ใช่ป่ะ
พี่ต้นกินแล้วกินไง ถ่ายใส่แล้วถ่ายรูปก่อนเหรอได้ไหม ถ่ายแล้วถ่ายรูปอ่ะ
Seven breakfast menu
เหนื่อยบ้างไหม เยอะ อะไรอ่ะ มันใส่อันนี้เข้าไปได้เหรอพี่
อร่อย
จริงเหรอหนูใส่
มันมีไข่ต่อไข่
เหรอใช่เหรอ
อร่อยเลย
กินได้กินได้
ก็ได้นะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
กินด้วยกันได้
ครั้งแรก
So sorry
มีใครตอกไข่ใส่บ้างไหมก็อยากกินไข่อ่ะ
ยังไม่มีนะ
ถ้าเป็นที่บ้านเราจะทอดกรอบๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบาง
จอยจอยยังไม่ได้ อ่า
ขอบคุณนะ
ทำไม่ได้
ๆอันนี้แบบที่ตัดทอดมาแล้วเหรอ
ข้างหลัง
ของแววอยู่ไหน
อันนี้คือเรากินได้เลย
อยู่
เอาขึ้นโทรศัพท์ตรงไหน จริงดิโทรศัพท์ไม่
โทรศัพท์อะไรใช่ปะ
เอาก่อนมาถ่ายรูป
โอ้ยอยากกินกระเทียมโอ้ยอยากกิน
เห็นมีห้ามีห้าอยู่ไหนอ่ะ
จ้าเสร็จปะถูกปะ ของเผือก
เย็นแล้วอ่ะ พี่แบตหมดเปล่า
ทดลอง
แบตหมดแล้วนะ
ไม่มีตก baby baby เหรอไม่มี
แบตหมดอ่ะ หรือต้องทำเอง
พี่เปิดเครื่องไงคะ เปิดเครื่องไงเจ๊ เปิดไม่ได้
เสียหรอก เอาไว้ถึงเมื่อไหร่ ไม่แน่
พี่เป๊ะ
นะสัญญาณเดี๋ยวไปลองกัน
ข้าวต้มที่เขาให้มันมันนี่แล้วว่ามันเย็นแล้วอ่ะ
ขึ้นแล้ว
ทำไมได้อะ
เฮ้ยน่ากินอ่ะเบอร์เกอร์หมูอ่ะ
พี่เอายาไปเก็บก่อน
ข้าวต้มที่เขาให้มันเย็นแล้วทำไงได้บ้าง
เดี๋ยวแกอยู่ห้องไหนพี่ตามไป
เอออยู่ที่
พี่กินไหม
แบตหมด
ทำเนียบขาว
ใช่เหรอ
ต้องหา
เชี่ย พี่ขา มันเย็นแล้วอ่ะถ้าเรามันเย็นทำไงอ่ะ
เอาเขาไม่ได้เอาชาร์จให้เหรอพี่
เอาชาร์จมา
พี่กินยังอ่ะ
ชาร์จชาร์จอยู่ในกล่องเนี่ย
เขาไม่ได้ชาร์จให้เราเหรอ
พลาดไปแล้วไม่เป็นไรหรอกยุดพลาดไปแล้ว
อืม มันเย็นมากนะพี่ของหนูอะ
พลาดไปแล้วพี่เออ ขอโทษนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจหนูลืม
กดแล้วกดอะไรอ่ะมันไม่มีบอกว่ากดอะไรอ่ะ
ก็เราไม่เป็นไรหรอกก็ไม่รู้ก็ไว้ค่อยแก้ใหม่ก็ติดไว้มันแกก็เสียดีแก
ไม่เป็นไรวางไว้อย่างนั้นแหละแต่ตอนกลางวันก็กินต่อ
บางวันก็กิน
ของอะไรอ่ะ
จะไม่ได้กิน
มันไม่ได้แต่งหน้า
ถ่ายรูปโจ๊กก่อนฮะ
หน้าคนก็ไม่แต่ง
ได้ปะ
ที่ แมนบัว
แมน
แมนบัว
ของอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของอะไรอ่ะ
หนูเป็นคนแบบเหมือนโรคจิตอะ
งั้นเขาใช้อยู่อ่ะ เอ้ยไม่ได้ใช้นี่หว่า
แต่เป็นเรื่องจริงอ่ะ
บอกว่ารักเธอ
เนาะ
ไม่หรอก
ไม่รัก เธอหลอกไม่เก่งรู้ไหม
เน่
ถ้ามา หนึ่งนาที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ yeah for all the time เอาสามสิบวิก็พอ
อ่า บัว อ้าวเปล่า เสียงยังไม่ออก
สามสิบวิพอ พอ
เฮ้ยเอาช้อนเข้าไปทำไม
ทำไมอ่ะ
เขาอุ่นแค่นี้เขาไม่ให้เอาช้อนเข้า
จริงเหรอ
พวกตู้เย็นอะอะไรไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนไหม
ไก่เฟอร์ลิส บ้างไก่อะไรบิ๊ก
บัดดี้ฝากมาให้บอกว่าจะได้กินค่ะกินจะได้ขับถ่ายดีๆ เครื่องระวังโดนนี่นะ โดน โดนหลอก แล้วนี่อื้อหือ อร่อยมาก
เออเอ้ยโรแบทไทยมาได้
แบบนี้แหละพี่ชอบ
อะไรนะพี่
ร้อนที่ไม่ค่อยชอบ
แพรวาเป็นคนติดน้ำปลามาก
พี่ก็ไม่ร้อน
มีอะไรกินอะไรทุกอย่าง
เหลือล่ะ
ต้องกระเทียมเจียว
เฮ้ย พี่แฟนบอกผิดของพี่ต้น เรื่องกินแล้วอ่ะ
นี่ของพี่แอม
อันนี้พี่ต้นกินแล้ว
นะ ครับ I see you drive around town ต้องลดได้อะไรเรื่องมันสูงมาก And I'm
หลอดอยู่นี่ครับ
get you I get the change in my pocket but I'm enough Get
เราเรา ถ่ายรูป มันถูกเวอร์นะต้นฉบับอ่ะ
I see you driving around town with the girl I love, and I'm like, forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her too. I said if I was richer, I'd still be with you. But I, although there's pain in my chest, suits you best, but I forget you. I said I'm sorry, I can afford a Ferrari.
ไอ้นี่ห้องครูใหญ่ชัวร์เลย
อะไรนะ
ห้องครูใหญ่
But the way you play your game and play, I pity the fool, fall in love with you. Well, ooh, got some news with you. Go try to tell your little boyfriend. I see you driving around town. ล็อกเราเกะอัพโหลด
ไปเริ่มกัน เยอะค่ะฮะ สีสวยเวอร์อ่ะ
เออ อัพโหลดอัพโหลดอัพโหลด
มันทำยังไงพี่
เอาเข้าเกกัน อัพโหลดเหรอ
อืม
นี่นี่สอนสมมติเจ้ารูปนี้
เอาไม่ไม่เอาโหลดเป็นแต่ว่าคาราโอเกะอะ ยังไม่มีเลย ได้ยินละเสียงนั้นคือยังไม่มี weekly song อ๋อเพลงอื่นเหรอมา
เพลงอะไรเนี่ย I don't wanna know Umbrella ปะ
ลองไม่เป็นอ่ะมันมีเนื้อให้ไหมขอลองลอง
มีมีไอ้น้องเห็นปะ
ลองรอบหนึ่ง ไม่เป็นอ่ะ
ซื้อไม่ได้แกร้องอะไรนะ Sorry play it out Smack that Shut up อ่ะ
Smack that Shut up จำเนื้อไม่ได้ อ่ะ
Shut up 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 London Bridge ปะ
We take that ลองไม่ทันอ่ะ
ลองดูนะลองดูนะ
London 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 Bridge เดี๋ยว Umbrella ดีกว่า
Umbrella ไหม
เฮ้ยแต่มันมีแรปด้วยใช่ไหมแรปไม่ทัน
อันไหน Umbrella เหรอ London Bridge เหรอ เฮ้ยเห็นได้ทีนี้อยู่นี่สองคนสองคนพอดีเลย
ฟังไม่เป็นอ่ะ
นี่เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
เปิดฟังก่อนดี
เอาไปฟังก่อนนะ ว่าแกเคยได้ยินอ่ะ เป็นนิโยกับริอาน่า
อือฮึ
สองคนพอดีเลยอ่ะ
เลิศ
ถ้านางจะ
นิโยนิโย
นี่เขาใส่หมวกแบบเท่เนาะทั้งที่เป็นหมวกสานเหมือนบ้านเราแบบซื้อที่เซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ย แต่มันก็ยังทำไม่ได้ได้อ่ะ นุ่นนมนาง เย้ ผู้หญิงก็สีสี
Love you, I need you,
Yeah yeah
and I can stand you. Almost everything you do, you wanna smile
เคยได้ยิน
นะ
for a while.
But you won't let me. You send me, girl, then you kiss my lips, and love is something I